ก็ขอกราบสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผม one two zero
อดอดอด พี่นะบีพีกูโฟซิกแล้วก็ดิกยายสัตว์ของกูไม่ค่อยมีแต่ลีลาพี่นั้นเล่าใจอยากจะหาสาวควงแค้นไว้ว่าแฟน
ครับแล้ววันนี้ผมก็จะมาสุ่ม หมัดไซตามะนะครับ ก็ตอนนี้เราก็เติมเพชรมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แป๊บนึงนะ แล้วก็เติมเพชรมาที่เรียบร้อยแล้วก็ประมาณพันหกร้อยแปดสิบสองเพชรนะดูกันนะครับว่าวันนี้เราจะหมดไปเท่า ก็คือตอนแรกผมสุ่มไปแล้วเก้าเพชร อ่ะ ก็เก้าเพชรครับ ก็ ครั้งต่อไปก็ได้สามสิบเก้านะครับ โอเค มากดกันเลยฮะ คือท่านี้ผมว่าสวยนะ ดูดิ เจโดสวยป่ะ แล้วก็คือตอนผมอยากได้หมัดนี้มากเลย อ่าเออ ผมลืมบอกให้ฟัง ก่อนที่จะไปดูคลิปนะครับ ก็อยากจะบอกไว้ว่า อันนี้คือรหัสใหม่ผมเองนะครับ คือรหัสเก่ามันบินครับ เฟซมันบิน มันก็เลยแบบบินไปทั้งรหัสเลย รหัสนี้ก็พอเล่นได้ครับ skin อะไรก็มีใช้ได้อยู่ ไป ไม่ได้พูดพร่ำทำเพลงอะไร เราสุ่มกันเลยดีกว่า ตอนนี้เมกาโลดอน สกายเมกาโลดอนเราก็ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวผมให้ดู ผมกดหมดตู้เลยกว่าจะได้ มา เริ่มสุ่มกัน ไป โอ้โห มา ครั้งที่สองยังไม่ได้ครั้งต่อไป จัดเลย โอ้ ก็เป็นระเบิดนะครับ โอเค ครั้งต่อไป กากาเพชร คือแพนด้าครับ ก็ยังไม่มีฮะ ไม่เป็นไร ถือคุ้มอยู่ โอ้ หมดตู้เลยนะเนี่ย โอ้โห มาแล้วครับ ถ้า วันพันแมน กระเป๋านี้ก็ออกครับ โอเค โอ้โห กระเป๋านี้คือรหัสเก่าผมมีอยู่นะ ก็ถือว่าสวย พอใช้ได้ก็ครั้งสุดท้ายก็ได้ครับ ก็คือรวมๆแล้วก็หมดตู้นะ ผมอาจจะไม่มีดวงเหมือนคนอื่น ไป เราไปใส่กันเลย แต่ผมขอ เอ้ย ใส่ตรงไหนวะ ตรงนี้ ไปครับ นี่ แสดงในล็อบบี้ แล้วก็ระเบิด มันก็เป็น ก็ ก็เท่นะ แต่ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับ ใช้ใช้ไป แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือท่าเต้นครับ ท่าเต้น อ่า นี่ไง นี่ ผมใส่ตรงนี้เลย สวมใส่ อือหือ ดู เท่จัด นะ หนึ่ง สอง ครับ เจ็ด โอ้โห ถือว่าสวยพอสมควรเลยนะฮะ ก็รวมๆแล้วก็หมดไป ประมาณ อ่า ถ้าผมบวก ก็หมดไปประมาณพันหกครับ พันหกร้อยเพชร พันหกร้อยกว่าเพชรนะครับ โอเค เราจะไปดูกันเลยนะคะว่าหมัดไฟนี่มันจะเป็นยังไงบ้าง ไปกันเลยครับ ครับตอนนี้ก็มาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมจะลองต่อยให้ดูนะครับว่ามันเป็นยังไง เฮ้ย เดี๋ยว โอ้ย อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว ผมอยากให้ทุกคนเห็นมากเลย คือแบบ เนี่ยครับ มันมองไม่เห็นว่ะ คือมันจะมีบัตรหมัดแดงๆครับ พอต่อยปุ๊บหมัดแดงๆก็จะโผล่มาเห็นไหมครับ ลางๆ ครับ หมัดแดงๆ มันก็จะโผล่ออกมานะ ก็ถือว่าใช้ได้เลย นี่ครับ หมัดแดงๆ ก็เท่นะ ก็ใช้ได้เลยฮะ ก็ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ก็สำหรับใครที่จะสุ่มนะฮะ ก็บอกเลยครับว่าคุ้ม ก็ทั้งตู้รวมๆแล้วก็คุ้มนะฮะ ก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนครับ บ๊ายบาย